ตอนนี้ก็ สิเข้าเมืองอุลซานแล้วครับตอนนี้ เบิ่งตึกอพาร์ตเมนต์เพิ่นครับเต็มแล้วครับเนี่ย พุ่น ย้ายมานำเขาพุ่นครับอยู่อย่างแออัดแท้เด้เนี่ย ไปครับก็สิบืนข้าม ตึกไปพุ่นครับไปฟากพู้นหอมทั้งพุ่นครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ บ่ขึ้นภูขึ้นเขาแล้วครับเมื่อย มื้อนี้มาทะเลครับ ทะเลของเมืองอุลซาน สิมาเบิ่งว่ามีปลาขึ้นบ่ครับ มันสิเป็นอัน น้ำจาก น้ำเทือกเขาแล้วครับไหลมาชน ทะเล พุ่นครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันสิไหลลงไปพุ่นฟากเขาพุ่นครับลงไปอ่าวทะเลใหญ่ไปพุ่นครับ อันนี้ก็ พุ่นน้ำจากเทือกเขาก็ไหลลงมาจากเทิงๆพุ่นนะครับลงมา อยู่บนกันอยู่นี่แหละหม่องทะเลตัก น้ำจ่วยน้ำจืดอยู่นำกันเบิดเลยครับนี่มื้อนี้ปลาคือบ่เคยขึ้นปานนี้ปลากระบอก เอาครับพี่น้อง ครับมายามแลงแล้วครับก็สิ เบิ่งครับมันสิขึ้นบ่ขึ้น เป็นตาได้ไปกินแลงกินง่ายบ่ครับเอาครับตามเบิ่งเลยครับเด้อ สิโชคสิหมานส่ำใด ประเดิมประเดิมมันหมานอีเด้อ มีตัวบ่ อึบ สุดจีวะ โอ้ กวดหินสุดตัวนี้ โอ้ยเปิดทางจักหน่อยกันนะ โอ้ เปิดทางเปิดทางเปิดทาง เปิดที่ทางเอ้ยลูกหลานมาขอมาอยู่มากินขอปูขอปลากินเด้อให้มันมันเด้อ เอา ตื่นจะท่วง แดดลมลมตก โอ้ย ไปซื้ออยู่ตลาดสิบ่ไคก็บ่ โอ้ย มาสุ่มอยู่โขดหินใต้นี่บ่ฮะมา จักตัวมึงดู ฝานบ่ขึ้นคือใดครับพี่น้องคือบ่ค่อยมี นักกีฬาตกปลามาปานใด แต่เก่าค่ำมานี่เพิ่นมาบึมบั่มบึมบั่มอยู่เดะนี่ยามมื้อแลง อันนี้นี่มิดอิ่มซิมเลย ยังบ่ขึ้นบ่ปลานี่ฮะ สงสัยแต่ปลากระบอกก็บ่เต้น เป็นหยังน้อมื้อนี้น้องไก่เข้าพรรษาบ่น้อคือมิดแท้น้อเนาะ น้ำก็บ่ลง ว่าสิพอได้เก็บบักหอยทรายไปผัดโหระพา ก็บ่คือพี่น้องเอ้ยบัดยิ่งขึ้นอีกแล้วน้ำก็ได้ โอ้ยสิบ่ได้อวยบ่น้อครับพี่น้อง <laughs> มาต้องกวางต้องไกลต้องมาขี่รถชมวิวหาเลาะเอาโลด <laughs> ต้องหม้องหัวน้ำชนแหมครับพี่น้อง จั่งสิโอเค หัวน้ำชนสูงๆเพิ่นก็ห้ามบ่ให้ตก ไหล ผู้ลางคนนี่ หอบเกิบก็บ่ได้บ่ได้ฮอดเกิบแล่นหนี หม้องเพิ่นห้ามปลาก็หลายแท้เด้อหม้องเพิ่นห้ามก็ได้ คันหม้องบ่ห้ามก็โอ้ยคันบ่สบจังหวะอีหลีก็บ่คุ้มค่าเดะครับพี่น้อง <laughs> คันเข้านี่ว้ายปวดนำบ่ทันพู้นแหล้วครับ บางเทื่อมาสวบอยู่ต่อหน้าพู้นแหล้วบบบบพู้นแหล้วไล่สวบปลาน้อย นี่ปลาน้อยบ่ทันใหญ่ดอกนี่แต่เก่านี่โอ้ เป็นแพเป็นแพอยู่แต่อ่อนซ้อน มืดแล้วสิได้อวยแล้วครับพี่น้องบัดทีนี้ <laughs> แต่มาหันก็ มาเส้นทางเคยมาเพิ่นก็ปิดทางเฮ็ด ถนนใหม่เดี๋ยวเข้าในเมืองพู้น หลงซอยว่าซั่นซั่วสิออกมาพี้ได้ คันแม่นมืดก็สิบูไปคือเก่าล่ะครับ <laughs> บ่ถือก็ถอยคืนใหม่ตั้งลำใหม่ หมุนจนฮอดบ้านพู้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> มื้อหน้าคันบ่คือมื้อหน้าก็มาแก้มือใหม่ล่ะครับ ให้ปลา น้อยมันใหญ่กว่านี้ก่อนนี่มัน เดี๋ยวเบิ่งมันส่ำปลาซิวนี่ ส่ำปลาซิวน้อยนี่ โอ้นกเป็ด คือบ่บินมาใกล้ๆนี่นะว่าสิตีเบ็ดใส่พอได้ไป ขัวแลงนี่ เป็นยามหน้าหนาวโอ้ยมืดฟ้ามัวดินนกเป็ดจักอพยพมาแต่ไส <laughs> ยามหน้าฝนนี่ก็มิดจันลั่น ห่างๆ หน้าหนาวมาปานหมู่เผิ้งพู้นแหล้วมาเสียงนี่ดังปาน หยังดังวื้อวื้อวื้อมาพู้นแหล้วนกเสียงนกเป็ดมา จากเกาหลีเหนือใดบุ มาเป็นสาย มันกินได้ปลามันมีตัวนี่พี่น้อง โอ้มาแล้วเครื่องบินก็ได้ ครับ โอ้เห็นบ่บุญ โอ้คุณพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะลงแล้ว สนามบินอุลซานครับ จะไถลงพุ่นแล้ว ไปแล้วร่อนลงแล้ว โอ้ย โอ้ยมันบ่คือก็สิได้อวยแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อใดมื้อบ่มื้อแห้ว มื้อหมาน คันได้ซุมื้อหลายเพิ่นก็สิบ่ได้ขายแนวกินล่ะบ้านเพิ่นก็ได้ <laughs> สิได้อวยแล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาครับพี่น้องมื้อนี้บ่คือดอกครับมื้อนี้ สิได้กลับแล้วมืดแล้วมันสิ จำทางกลับบ่ได้มันหมุนมาทางเมืองใหม่ บัดโอ้ยปานป่าหยังบ่ปานในป่าพู้นล่ะครับตึกจักซอยใดเป็นซอยใด <laughs> มื้อนี้ก็บ่หมานดอกเหี่ยวคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศตอนกลางคืน ที่ตอนท้ายอัน ช่วงหัวค่ำครับ ตอนไปตกเบ็ดครับ